ผมเติบโตมากับทุ่งนา เห็นพ่อแม่ทำการเกษตรตั้งแต่เด็ก ใช้หยาดเหงื่อแรงกาย บางครั้งก็เจ็บป่วย เพื่อที่จะมีอยู่มีกิน ซึ่งทำให้ผมเข้าใจว่าความมั่นคงในชีวิต นอกจากปัจจัยสี่แล้ว ยังต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย สวัสดีครับ ผมนายเอกชัย คำทอง ปัจจุบันเป็นครูที่โรงเรียนบ้านขนวน อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น ในปี 2565 ผมได้ย้ายเข้ามาโรงเรียนบ้านขนวน ตั้งเป้าไว้ว่าการเกษตรไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่มันคือรากเหง้าของชีวิต ช่วงแรกๆใช้เด็กนักเรียนไปถอนหญ้า เด็กนักเรียนไปถอนผัก ใช้ถอนผัก เด็กนักเรียนก็ไปถอนหญ้า ให้ทำการเกษตรก็บ่นว่าร้อนเหนื่อยไม่อยากทำ บางทีก็ทิ้งงานแล้วก็หนีเลย ซึ่งเวลาผมไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ก็พบว่าผู้ปกครองมีการใช้สารเคมีเป็นจำนวนมาก ผมก็เลยมีความกังวลว่าเด็กอาจจะไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ซึ่งในที่บ้านผมเองก็เป็นการทำเกษตรอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำสารสกัดชีวภาพ การปลูกผักแบบปลอดสาร และการทำสบู่การทำอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนี้ผมยังได้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกชายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดนางฟ้า การโยนยีมบอลในนาข้าว การเลี้ยงปลา การปลูกถั่วลิสง การปลูกผักไฮโดรโปนิกเป็นต้น ซึ่งก็มาลองกับใช้กับป 4/2 เริ่มให้เขารู้ว่าการทานผักที่ปลอดสารพิษมันเป็นยังไง เปรียบเทียบกับการทานผัก การทานอาหารที่มีสารเคมีทำให้เขาเกิดความตระหนักในเรื่องของสารเคมี ให้เขามีความภูมิใจในผลผลิตที่เขาได้ ซึ่งปรากฏว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆในระดับหนึ่ง
หนูเข้ามาเป็นสมาชิกยุวเกษตรตั้งแต่ป.4 ค่ะ ตอนแรกที่เข้ามารู้สึกว่างานมันหนักมากค่ะ แต่พอได้ทำไปเรื่อยๆแล้วหนูรู้สึกว่านอกจากจะสนุกยังสามารถนำความรู้ที่ครูสอนใช้ไปประกอบอาชีพได้จริงอีกด้วยค่ะ
ปกติหนูเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยกล้าแสดงออก พอได้มาอยู่กับครูเอกได้ทำกิจกรรมมากขึ้น หนูก็รู้สึกว่าหนูกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
หนูสมัครใจเข้ามาในกลุ่มยุวเกษตรกรเองค่ะ ที่หนูสมัครใจเข้ามาเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำเกษตรกรแล้วดูสนุกค่ะ พอหนูได้เข้ามามันสนุกกว่าที่คิดไว้ค่ะ
โดยกิจกรรมแรกของเราก็จะมีอยู่ 3 กิจกรรมนะครับ ก็คือการปลูกผักสวนครัว การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และสารสกัดชีวภาพ BKN ซึ่งต่อมาก็ได้มีการขยายกิจกรรม เช่น การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักไฮโดรโปนิก เป็นต้นนะครับ นี่เป็นการเรียนรู้แบบ Learning by Doing ซึ่งนักเรียนได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียม การปลูก การเก็บผลผลิต การคัดเลือกนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็มีการส่งให้กับโรงอาหาร มีการจำหน่ายที่ตลาดนัดชุมชน ฝากขายที่ธนาคารธกส.อำเภอหนองนาคำด้วย และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเราจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของกรมพัฒนาชุมชนด้วยนะครับนอกจากนี้บทบาทนอกโรงเรียนของผม ก็คือการเป็นวิทยากรให้ความรู้กับกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงวัยในเรื่องการทำการเกษตร และการทำสารสกัดชีวภาพด้วยครับ ในสายตาของผม พวกเขาคือต้นกล้าแห่งความหวัง ผมไม่ได้ปลูกแค่ผัก แต่ผมปลูกอนาคตไว้ให้กับลูกๆ เพื่อให้เขาอยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข นี่คือบทบาทของผม นายเอกชัย คำทอง
ถึงครูเอกจะเป็นคนที่เข้มงวด แต่ครูเอกก็สอนพวกเรามาอย่างดี ครูเอกสอนพวกเราว่า ห้ามเอาเปรียบคนอื่น และสอนให้พวกเราสร้างอาชีพตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ขอบคุณครูเอกที่สอนความรู้ด้านการเกษตรให้กับหนูค่ะ หนูจะนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ
ขอบคุณครูเอกที่สอนให้หนูมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ